เจนนี่ทำชาวเน็ตดราม่าคอมเมนต์เสียงแตกมากๆ ลุคล่าสุดผอมมากค่ะ เรียกได้ว่าไม่เคยห่างหายไปจากโซเชียลเลยจริงๆนะคะสำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างเจนนี่ที่มาแต่ละทีนะคะก็มีลุคที่สะดุดตามีรูปมาให้ฮือฮากันตลอดเลยค่ะล่าสุดนะคะเจนนี่ได้ออกมาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมซึ่งบอกเลยว่าแต่ละช็อตเนี่ยทำเอาละสายตาไม่ได้จริงๆเจนนี่ในลุคหวานๆใส่ชุดเดรสลายดอกไม้ค่ะแต่งหน้าฉ่ำแต่หลายคนเนี่ยนะคะอดโฟกัสความผอมของเจนนี่ไม่ได้เลยค่ะผอมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ผอมไปอีกยิ่งเห็นคลิปเนี่ยก็ยิ่งผอมนะคะเจนนี่นะคะดูแลรูปร่างหุ่นเนี่ยลีนมากๆมีวินัยสุดๆกว่าจะได้หุ่นแซ่บขนาดนี้มาได้นะคะแต่งานนี้นะคะก็แอบทำแฟนๆเนี่ยเกิดเสียงแตกกันเบาๆนะคะสำหรับความผอมของเจนนี่ซึ่งมีหลายคนค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าผอมไปค่ะชอบเจนนี่แบบเมื่อก่อนนะคะน่ารักมากสวยนะคะผอมแบบตกใจบางคนก็บอกว่าชอบค่ะสวยในแบบของคุณสวยในแบบของตัวเราเอาที่เรามั่นใจนะคะใครที่บอกว่าผอมไปเนี่ยดูรูปที่6นะคะหุ่นลีนแล้วก็กล้ามเนี่ยชัดมากๆร่างกายเขาไปตัดสินแกทำไมกว่าจะได้ร่างกายแบบนี้ต้องมีวินัยมากค่ะกินดีออกกำลังกายไม่ใช่แค่อดอาหารนะคะ เราเข้าใจทุกคนหวังดีค่ะและอยากให้แม่อวบขึ้นอีกนิดแต่ถ้าหุ่นนี้ทำให้พี่เจนรู้สึกดีกับตัวเองเราก็ควรยินดีกับหุ่นนี้ของพี่เขาเพราะพี่เจนพยายามแล้วก็มีวินัยกับตัวเองมาตลอดเลยส่วนตัวนับถือในความมีวินัยของพี่มากๆในอายุเลข4แบบนี้ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยค่ะพี่เขารู้ลิมิตของตัวเองแหละค่ะว่าถ้าร่างกายไม่มีแรงพี่เขาก็ต้องกินเพิ่มอยู่แล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะคะของแฟนคลับค่ะที่พอเห็นภาพของเจนนี่แล้วนะคะก็มีเสียงแตกกันเบาๆค่ะ